ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ມາເຈີກັບຊູຊີຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເອີ້ນວ່າມາເທຣດໃນຮອບນີ້ ຂ້ອຍກໍຈະເຮັດແບບຊາເລັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພີ່ມໂອກາດໃຫ້ຕົວເອງນ້ອຍລົງ. ເອີ້ນວ່າຈະເທຣດໃນງົບ2 ຫຼຽນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກຳໄລນີ້ຈະເອົາ2 ຫຼຽນ 100% ຂອງທຶນ ຫຼືວ່າ3 ຫຼຽນກໍເປັນໄປໄດ້. ຄັນເປັນໄປໄດ້ເຮົາກໍຈະເອົາປະມານ3 ຫຼຽນຂຶ້ນໄປເນາະ. ແຕ່ກໍລອງມາເບິ່ງວ່າ2 ຫຼຽນນີ້ເອີ້ນວ່າມັນເປັນງົບທີ່ນ້ອຍເນາະ ເອີ້ນວ່າໂອກາດ2 ເທື່ອເທົ່ານັ້ນ ຄັນພາດແລ້ວກໍເອີ້ນວ່າບໍ່ມີໂອກາດຕໍ່ໄປ. ກໍລອງມາເບິ່ງເນາະວ່າຂ້ອຍເທຣດໃນຮອບນີ້ໃນງົບ2 ຫຼຽນຊິສາມາດໄດ້ຕາມເປົ້າຫຼືບໍ່. ແລ້ວລັກສະນະຂອງການເທຣດ ຫຼືວ່າວິທີຂອງການເທຣດກໍຄືທົບທຶນທົບກຳໄລເນາະ ຫຼືວ່າໄດ້ມາເທົ່າໃດໄປເທົ່ານັ້ນ. ໝາຍນີ້ຄັນວ່າມັນຍັງຢູ່ໃນລະດັບນີ້ເນາະ ຂ້ອຍຊິຊື້ກ່ອນ. ເພາະວ່າມັນລົງມາຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊ່ວງເຊົ້ານີ້ກໍໄດ້ ແລ້ວມັນຂຶ້ນມາແຕ່ສອງແທ່ງນີ້ ປະກອບກັບວ່າຊ່ວງນີ້ມັນຈະເປັນໄຊເວ ແລ້ວໂອກາດທີ່ຈະຂຶ້ນແທ່ງສີຂຽວນີ້ກໍມີສູງກ່ອນລົງແດງ ເທົ່າທີ່ຂ້ອຍເຈີມາ ຂ້ອຍກໍເລີຍເລືອກທີ່ຈະຊື້ໃນແທ່ງນີ້. ແຕ່ວ່າຈັງຫວະນີ້ມັນລົງແດງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊື້ ເອີ້ນວ່າມາເພື່ອຄວາມຫວັງຊື່ໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂຶ້ນສູງເດ້ ແນ່ ເພື່ອຄວາມຫວັງຝັ່ງແດງຊິ ເສຍດສ່ຽວວິນາທີເນາະທຸກຄົນເນາະ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເສຍດສ່ຽວວິນາທີແທ້ໆ ລົງແດງຈົນຮອດວິສຸດທ້າຍເນາະ ຈຶ່ງດິ່ງຂຶ້ນໄປ. ໄມ້ນີ້ຈະຊື້ອີກບາດໜຶ່ງ. ฉันจะเก็บเธอไว้ในใจตลอดกาล แม้เธอไม่ต้องการที่จะลงแดง ขึ้นเขียวไปใส่ ขึ้นเขียวก็อย่างสวยสดงดงามนะทุกคนเนาะ เอิ้นว่าไม้นี้เนาะ มาแล้วจ้า เอิ้นว่าตอนนี้เราจะได้ตามเป้าแล้วทุกคนเนาะ 2 เหรียญเนาะ เอิ้นว่าได้กำไร 2.8 เหรียญ แต่ข้อยยังบ่เซาทุกคน เอิ้นว่าจะไปอีกไม้หนึ่งเนาะ ได้หรือเสียก็ลองมาเบิ่งกันเลย มีข้อซื้ออยู่บ่ 1.8 ไม้นี้เลือกขายไปแล้วนะทุกคนเนาะ แล้วว่าไม้นี้เนาะคันเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กำไรแบบทบครึ่งของเราเลย หรือว่ากำไร100ปลายเปอร์เซ็นต์ทุกคน100ปลายเปอร์เซ็นต์ของทุน ก็ลองมาเบิ่งเนาะเขาเลือกขายไปแล้วแท่งนี้ จะนิ่งได้อยู่ฮอตวิสุดท้ายหรือบ่เนาะ ลองเบิ่งในขณะนี้จังหวะตัดสินชีวิต ของซูซี่นะครับ แท่งแห่ง การเปิดตัวอ้าวยิ่งใหญ่มากเลย แล้วการเทียบเสื้อทุนนี่เรียกว่ากำไร 200% ของทุนเลยทุกคนเนาะกำไรอยู่ที่ 4.51 เรียกว่าเนาะ เทรดในแต่ละรอบเนาะเรียกว่ามันบ่มีอะไรที่จะยืนยันว่า 100% หรือบ่มีเลย confirm ว่าเขาจะได้ทุกรอบเนาะทุกคนเนาะ แล้วในรอบนี้เนาะค่อยตั้งงบแบบต่ำๆเนาะ2เหรียญเรียกว่า ค่อยปั้นได้ ตามเป้าเนาะทุกคนเนาะ เราเกินเป้าหมายไปเลยเป้าหมายก็คือ 100% ของทุนเนาะก็คือกำไร2เหรียญแต่ตอนนี้เขากำไรอยู่ที่ 4.51 เหรียญเรียกว่ากำไร200ปลายเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะ ก็ เรียกว่าเราได้ตามเป้าปุ๊บเราก็จะหยุดเนาะมันจะเป็นระเบียบวินัยฝึกฝนให้กับตัวเองเนาะเพื่อบ่ให้เราพลาดเนาะ เรียกว่าเราเทรดต่อไปนี่บ่ฮู้ว่าเราจะเจอกับกราฟแนวเลยแล้วก็บ่ฮู้ว่าเราจะเสียตอนเลยเนาะ เรียกว่าได้ตามเป้าปุ๊บเราก็จะหยุดเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เนาะก็พอซ้ำนี้เนาะเรียกว่าเขาได้ตามเป้าเนาะโอเค